สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้อิงอยู่ในรถ ORA GOOD CAT นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นกล่อง Ares CarPlay Touch กับทางร้านนะครับ ตัวกล่องนะฮะก็คือเราจะเสียบ USB เพียงเส้นเดียวแบบนี้นะฮะ แล้วก็เล่นผ่านโปรแกรม Apple CarPlay นะครับ ก็จะเปลี่ยนจอเดิมๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ของตัว Good Cat นะครับ ให้กลายเป็นระบบ Android นะครับ โดยการที่เราสามารถ touch screen ในจอได้เลยแบบนี้นะครับ นี่นะฮะลื่นไหลมากนะครับ ตัวแอปนะครับก็จะมีตัว Play Store นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปจากตัว Play Store เนี่ยลงเครื่องได้เลย ก็จะมีมาให้ตอนนี้นะครับ มี Netflix Disney นะครับผม YouTube เดี๋ยวลองดู YouTube ครับผม นี่นะฮะ YouTube แล้วเราลองกดเล่นดู อันนี้เราต่ออินเทอร์เน็ตจากการแชร์ hotspot นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะฮะสามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากจะต่อ Wi-Fi หรือว่าต่อ hotspot นะครับ นะฮะทีนี้นะครับตัวนี้สามารถที่จะเล่นตัว Google Map ได้ด้วย แล้วก็แยกเล่นแบ่งเป็น 2 หน้าจอได้ ก็คือเล่น Google Map กับ YouTube เนี่ยไปพร้อมกันได้นะครับ นี่นะฮะนี่เป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผม แล้วทีนี้ถ้าลูกค้าจะกลับไปที่จอเดิมนะครับ ง่ายๆเพียงกดแบบนี้นะครับ ที่รูปรถมันก็จะสวิตช์กลับมานะครับ เข้าโปรแกรมก็กดใช้ง่ายนะครับ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงไม่ต้องตัดต่อนะฮะเวลาขับรถสามารถดูได้ นะครับ ก็หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ